เอาเลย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  สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Gonggang TV ที่คนเล่นอย่างกากแต่กูอยากเก่งครับ วันนี้ครับผมมากับบุรุษที่มีชื่อว่ามานบู22หรือคุณจิรนัยวันนี้เราจะมาทำ challenge กันนะ
Challenge อะไรครับ
challenge ของเราก็คือว่าเราจะไม่ loot ปืนเลยเราจะไม่ใช้ปืนเราจะใช้แค่ระเบิดกับกระทะอย่างเดียว
เดี๋ยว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 ไม่มีปืนเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เราสามารถ loot ยาได้ครับกับเสื้อเกราะแต่ว่าปืนห้าม loot ครับ
อ๋อ
มันคือ challenge ครับผมลงไหนดีวะ
อืม
เอาที่แบบอยู่ได้นานๆหน่อยอะจะได้คอนเทนต์นานๆหน่อยตรงนี้แล้วกัน
ครับผมตามคุณเลยผมตามคุณเลยเออ
ได้เลย ว่าผมลงนี้ดีกว่าที่ไกลๆคุณจำไม่ได้เหรอคุณเคยมีประวัติคุณเคยใช้กระทะตีคนตุยมาแล้วนะ
กระทะกระทะ <laughs>
เราอย่าไปกลัวดิ
เอาดิกระทะใช้ได้ damage แรง
เลย ใช่ปะแน่
ใช่
มันต้องอย่างนี้สิขึ้นหน้าขึ้นหน่อย
ตรงไหนวะ
ปืนไม่เอาเอาแต่กระทะกับระเบิด หรือจะเอาแต่กระทะอย่างเดียว
กระทะกับระเบิด ให้มีตอบโต้ได้บ้างนะครับ
โอ้คุณกลัวอะไรขนาดผมยังไม่ใช้อะไรเลยนะผมยังได้ที่5เลยนะคลิปก่อนอะ
ฟุก
แคมป์อย่างเดียวอะไม่ทำอะไรเลย โอเค ระเบิดได้แล้วผมได้ระเบิดควันมา แล้วก็ยา
มาเป็นพลทหารดอสเลยไม่จับปืน
พลทหารดอท ทำไมนายไม่จับปืนไม่ครับจ่าผมจะไม่จับปืน
มันไม่สอดคล้องกันเลยกับจุดๆๆ
พลทหารดอทบอกมาเมื่อคืนใครเป็นคนซ้อมนายไม่มี ผมสะดุดล้มเฮ้ยมาเชเต้ว่ะ อุ้ย ไม่ได้ดิเราต้องกระทะดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้คอนเทนต์
<laughs> ไม่เป็นไร ได้อยู่อะไรก็ได้ถือไว้ก่อน
ใช้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปืนอะ
ไม่ใช่ปืน
ไม่เอาไอ้นี่นะไม่เอาคอสโมนะคอสโมถือว่าเป็นปืนเหมือนกันเจอปืนดีซะด้วยนะ
ปืนดีๆทั้งนั้น
<laughs> เราไม่ใช่พลทหารดอสแล้วนะเราถืออาวุธแล้วเนี่ย <laughs> เรามันแลมโบ้แล้วนะเนี่ย
ไปวิ่งไปวงดีกว่า
ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เหมือนรถข้างหน้าแล้ว อย่างน้อยก็ขอติด top เออไม่ต้องได้ที่หนึ่งหรอกขอติด top ก็พอแล้ว
ยิงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าใช้ดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่ใช้อาวุธที่เป็นปืน
แขวนไว้เฉยๆ แขวนไว้เฉยๆไม่ได้
อาวุธ <laughs> อาวุธที่เป็นปืนเราจะไม่ใช้
ขับดีๆไม่ได้เลยได้ไง
<laughs> คุณเป็นคนขับเนี่ย ไปขับขี่ซื้อมาหรือไง ถ้าคลิปนี้เราได้ที่หนึ่งขึ้นมานี่คือแบบ มันคือสิ่งมหัศจรรย์มาก
จะได้อยู่หรอก <laughs> โอ
<laughs> โอ้
้
เอาวันนั้นดิฟยูโนไง
เอ้
ว่าไม่ได้ตายกับอะไรนะตายกับขับรถเนี่ย
ย รถไม่ได้ดอม
<laughs> โอ้ย ทำอย่างกับหนังหมู เฮ้ยคนข้างหน้า หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ไหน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 
คนมันอยู่ทางขวาเมื่อกี้เอ้ยทางซ้ายเมื่อกี้เราไม่มีปืนเราอย่าไปยุ่งกับเขา
อย่า โอ้ย
เฮ้ยไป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 
<laughs>
โอ้ย
บินอีกแล้วท่าน
โอ้ย สู่ความเมืองว้างกันไกลโพ้น
บัสไลเยียร์วีรบุรุษจักรวาล
เออ หาอะไรเนี่ย หาระเบิดก่อน
ผมมีแล้วระเบิด
ผมไม่มีดิผมมีระเบิดควันอย่างเดียวเนี่ย
ลูกเบลเลอร์เลยข้างหลัง
เฮ้ยมันหัวปีไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่หัวระเบิดโอ้คา98ด้วย
กูจะเป็นเภสัชอยู่แล้ว ยาเต็มกระเป๋าหมด
ระเบิดควันมาแวว เราสามารถใช้แฉลงตีหัวมันได้ไหมเนะ เฮอริเคน
แล้วเอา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 แล้ว
ตูดูดูตูตูดูตูดูดู
นั่นไง ไอ้แสดงไอ้แสดงมาแล้วไอ้แสดงมาแล้ว ไม่น่ารอดแล้วกูดู
เดี๋ยวดิยังเหลือ50กว่าคนนึง
นู่นนู่นดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูมันวิ่ง
เอาระเบิดมีระเบิดปะ
แล้วขว้างก็ไม่โดนอีก
เฮ้ยเสียเด็กไม่มันเห็นแล้วนะแอบก่อนแอบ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  เฮ้ยผมมีเคี้ยว
<laughs> กูเห็นมึงอยู่นะไอ้แดง
อย่ามาเห็นเรานะอย่ามาเห็นเรา อย่าไปบวกอย่าไปบวกอย่าไปบวกแอบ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 
มันอยู่ที่ต้นไม้ต้นเดิมมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เราลุมมันเราลุมมัน
วิ่งวิ่งลุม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  มาแล้วมาแล้วมันหยุดมันหยุดมันหยุดมันดูมันดูมุมมันดูมุม
เอาเลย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  เออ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 อย่าเออเออเออเดิน แม่งอย่างงาเลย มาแอบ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 ปั๊มยา เดี๋ยวรู้อ่ะ
กูก็ฟันโดนนะแต่ไม่รู้โดนใคร
โดนผมไงพี่
<laughs>
ไอเชี่ยนี่ก็ตายโง่มากเลยนะโดนคนไม่มีอาวุธตีอ่ะ เอ้ยไม่ใช่โดนคนไม่มีปืนตีอ่ะ
มันคงออกไปนั่ง what the fuck <laughs>
What wrong with me
เนี่ยกูจะขว้างมีดแล้วเมื่อกี้
ฟางมีดมันก็ได้ทีเดียว damage อะต้องหวดดิ
น่าจะไม่มีอะไรละ
ไป เราไปสู่ความว่างกันต่อ
เราจะไปแบบผู้ดี เราจะขับรถบนถนนเปิดไฟเลี้ยวดูซ้ายดูขวา แล้วก็ไปได้
เคร่งมากเลยนะ ถือว่าผ่าน
เราอยู่ในเลนของเราโอ้ยทางแยก
เอาให้เขาไปก่อนใช่ปะ
ดูซ้ายดูซ้ายดูขวาแล้วเราก็ไป
เปิดไฟเลี้ยวยังเปิดไฟเลี้ยวยัง
ไปแล้วไปแล้ว ผมว่าเราควรจะแวะตรงนี้นะ
ไปตรงไหน
ด้านขวาปั๊ม เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็
โอ้ย นู่นไงไฟเลี้ยวนู่นไงไฟเลี้ยว
โอ้ย มามา มา ไหนอยู่ไหนโอ้
เออไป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 
นี่นี่นี่
เราจะต้องติดท็อปไงอย่าเพิ่งบวกก่อนแม่งขับอย่างกับมีปืนอะ
<laughs> ไม่ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย
โอ้ย
บอกแล้วหัวปลีให้เอามา
ไม่เอา
มันก็ถือเป็นระเบิดอย่างหนึ่งเว้ย
เรียกตีนมา
นู่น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  ไว้อะไรนะ
ระเบิดเอ้ยไปเถอะไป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  เร็วเร็วเร็วขับไปเลย
ขับเลยขับเลยเออขับเลยคุณขับคุณขับคุณขับ
มามามาโอเค มันอยากเห็นเอาวันอดิฟยูโนเปล่า
อย่าดีกว่า
<laughs> โอ้ยคันหนึ่งด้วยคันหนึ่ง
แม่งก็
ไอ้ยังไม่เก็บ
ถ้าชีวิตจริงว่าพอเหลือแล้วเนี่ย
<laughs> มันมีเก็บเสียงด้วยอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าเอาชิบหายโอ้ย แล้วกูขับมาทางนี้ได้ไง
เอาเวน
ว้ายเฮ้ย โอ้ยแล้วรถนี่มันเคยขยันสะบัดซะด้วยนะมันยางแตกวะเนี่ยทำไมมันขยันสะบัดจังเลย
ยังไม่แตก
เชื่อป่ะไอตี้เนี่ยมันก็ไม่กล้าบวกเรา มันนึกว่าเรามีปืนนะ
<laughs>
<laughs> นี่คือการเล่นแบบจิตวิทยานะครับผม
จิตป่วยฮะ <laughs>
<laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็มี
โอ้
ตับกูเละเลยสู่ความว่างว้างกันไกลโพ้น
อืออือ
ไกลเลยไปไกลๆตอนนี้
<chuckles>
เราจะมาแคมป์ในบ้านหลังนี้โอเคปะเฮ้ยข้างหน้ายังมีคนอีก
โอเค
โอ้ยคนแอบ
<laughs>
ไอ้เช่นนั้นก็ไม่กล้าบวกนะ
นู่นมันโผล่มาแล้ว
เออเออ
เออ
เออเออเออดูดูเอ้ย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  ตรงนี้ได้ปะตรงนี้ได้ปะ
เอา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 
โอเค
มีไหมวะมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี หรือเปล่าวะ
กูเตรียมขว้างมีดเลย
เราต้องแอบอยู่ในนี้แหละเอาแผนนี้ป่ะให้มันแคมป์ให้มันขึ้นมาชาร์จเราอะแล้วเราอัดยาให้เต็มเลยแล้วเราทำเหมือนเมื่อกี้อะลุมมันอะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออเอามันนอนแล้วก็ได้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเนี่ย
เอาดิ ไม่
เอา
<laughs> ไม่เอามันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
กูง้างปากต่อไว้เลย
เฮ้ยมาเชนเต้เจอแล้วโอ้โห มาเลย โอ้โห
อุ้ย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 
เฮ้ยมีคนซะไหน ชิบหายแล้ว
อยู่ใกล้ๆนี่วะ
กลางๆอยู่บ้านเรานี่ข้างบ้านเรา ให้มันบวกกันให้มันบวกกันให้มันบวกกัน
แล้วนี่กูไปเอากระเป๋าใครมาอีกวะเนี่ย
มันยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้ว เราหมอบเลยเราหมอบเฉยๆไว้เลย พอแค่ติด top อะโอเคอะติด
กูชิเก่งกูชิเก่งกูชิเก่งหรือเหมือนพี่หมูเล่นไงพี่หมูเล่นเนี่ย
<laughs> ไหนวะ
พี่หมูบาสเกมเมอร์กูชิเก่งกูชิเก่งหรือ
เออ
<laughs>
<laughs>
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ไอ้ข้างๆนี่ก็ยิงจังเลยเนี่ย
กูก็อยากยิงนะ
เราจะโยโร่แล้ววิ่งขึ้นรถแล้วก็ไปเลยเอาปะ แต่เนี่ยเหลือ3คนแล้วเนี่ย จะติด top 10แล้วนะ
เออให้มันยิงกันไปก่อน
เออได้
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าเดินอย่าเดินเดี๋ยวมันได้ยินเสียง
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหมาก็มาเลย
เสียงสวรรค์เสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์
โอ้ยโอ้ย
เสียงสวรรค์
โดนกูโดนกูโดนกูโดน
เหลืออีก3ตัวเนี่ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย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 อยู่เลยพี่เพชร เฮ้ยจากความมาดี เตรียมระเบิดเลย เออชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
อ่า
อย่างน้อยก็คอติด top 10 เนอะเมื่อกี้มันโผล่มานี่
เฮ้ยวงมาแล้ว
โอ้ มีรถป่ะ ไม่มีรถอีก โอ้ยไม่ต้องเอาแล้วเห็นดอกไม่ต้องเอาแล้ว
โอ้
หลบซ้ายหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบซ้ายหลบขวาพุทธังธรรมังพุทธังธรรมัง
โอ้
ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย
ไม่โดนไม่โดน
ช่วยลูกด้วยอุ้ย
ไม่โดนไม่โดน
ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยพุทธังบังตาธรรมังบังตา
ไม่โดน ไม่โดนโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนโอ้โหเก่งมากเก่งมาก
มันตาย
เก่งมากโอ้โห11คนเหลือ11คนแล้ว11คนแล้ว11คน11คน เร็ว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 ใครก็ได้ตายสักคนเถอะเอ้ยติด top แล้ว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 
มึงอย่าสรรหา challenge แบบนี้บ่อยนักนะ
ติด top แล้วเว้ยติด top แล้วโอเคแล้ว เราตายได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้มึงได้ที่4อ่ะคิดดูดิ
<laughs>
ได้อันดับดีกว่าครั้งก่อนเองอ่ะ
<laughs>
คือถ้าได้ที่หนึ่งอ่ะมึงก็เกินไปใช่ปะ
<chuckles>
โอ้ย
อืม
หัวจะปวดโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
น่าเครียด
<laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นให้กำลังใจ
กูไม่ชอบ กูไม่ชอบ <chuckles>
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ผมสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
บาย